เอ๊ะเมื่อคืนนี้คุณไปแท็กอีลอน
ทั่วๆไป
มัสก์อะไร
<laughs> คืออย่างนี้ครับ
คุณไปฟ้องอีลอน
พี่ยุทธ
มัสก์เหรอ
ไม่ใช่ครับที่อันนี้คนก็ไม่เข้าใจคนก็เอาคำว่า Starlink ไปแปลใน Google Translate แล้วแปลว่ามันคืออะไรหรือไปหาว่ามันคืออะไรเนาะแต่ว่า
คุณทำอะไรเมื่อคืนเนี่ย
Starlink เนี่ยมันคือชื่อเฉพาะ เนาะมันคือชื่อเฉพาะ อ่ะ <laughs> ผมจะเริ่มอย่างไรดี อ่ะเราพูดไฟ
ไม่ผมเพิ่งไปเห็นแวบๆ
เราพูดถึงไฟ น้ำมัน แล้วก็อินเทอร์เน็ต
ใช่
อินเทอร์เน็ตเนี่ยมี3ส่วน มีเคเบิล มีเสา สัญญาณอินเทอร์เน็ต
คือเคเบิลใช้สาย
และ ใช้สายลากกันไปเลย
เสาคือใช้สัญญาณ
ใช้สัญญาณปล่อยกันไป แล้วก็มี ยุคใหม่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆ Starlink อ่ะใช้ดาวเทียม ไอ้เสาเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมไปลงพื้นที่นะครับในการ ดูที่แม่สอดเนี่ย หลังจากไปลงพื้นที่กลับมาเนี่ยเราก็คุยกับกสทช. แล้วก็เชิญทาง AIS แล้วก็ทาง True เอ่ยชื่อได้ไม่เสียหายว่า เสาเนี่ยมันมีการหันสัญญาณไปตรงกับทางพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลย
ไม่คุณรู้ยังไง
มันมีเต้ารับของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แล้วก็เสาของเราเนี่ยไอตัวปล่อยสัญญาณมันก็ตรงไป
มันมีลักษณะทิศทางชัดเลย
ทิศทางชัดเจน
คุณแทนที่หันเข้ามาในบ้านเรา
ไม่ใช่มันหันไปทาง
หันออกไปทางโน้น
นู้น
แล้วทิศทางไปตรงกับไอ้ที่เขามีพอดีเลย
ใช่
แล้ว
ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเทคนิคเนาะ ผมก็เลยถามว่าทำไมต้องหันไปแบบนั้นเขาก็ยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยจุดประสงค์ในเรื่องของการค้าชายแดนเนี่ยมันต้องการส่งเสริมเศรษฐกิจชายแดน
มันมีเหตุผลในยุคนั้น
ในยุคนั้นนะครับถ้านโยบายเปลี่ยนเขาก็พร้อมตัดซึ่งผมก็ได้รับแจ้งจากกสทช.แล้วก็ AIS แล้วก็ True ว่าเขาก็ตัด วันนี้เห็นพี่ยุทธอ่านข่าวว่า
ซิม
มันยังมีซิมแล้วมันมีการใช้เน็ตได้ด้วย
ซิมไทยไปขายที่นั่นน่ะ
อันนี้ยอมรับเซอร์ไพรส์เพราะผมนึกว่ามันตัดไปแล้ว
เซอร์ไพรส์อะไรนี่น้องสาวผมที่รู้จะเขาแจ้งมา ซิมพม่าเนี่ยใช้ได้เฉพาะโทรศัพท์ voice
ค่ะ
แล้วนี่เป็นซิมม้าด้วยนะไม่ใช่ซิมธรรมดาเพราะมีการลงทะเบียนไว้แล้ว
ค่ะ อาใช่ใช่ค่ะ แต่เป็นชื่อคนไทยที่แบบมีหลากหลาย
ไปลงทะเบียนคือสำเร็จรูปเลยอ่ะ
ค่ะ
พร้อมใช้งาน
ซื้อไปก็ใช้ได้เลย
แล้วยังไง
อันนี้ผมยอมรับว่าผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เพราะตอนแรกสุดเนี่ยผมเข้าใจผมได้รับแจ้งจากกสทช.ว่า เขาเนี่ยมีการตัดเสาสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยตามที่อยู่ติดตามแนวชายแดนแล้วหันไปทางฝั่งตรงข้ามเนี่ย หมดแล้วอันนี้ผมได้รับข้อมูลแบบนี้
อืม
ในส่วนของเคเบิลเนี่ยเราก็เห็นกสทช. active มากเนาะร่วมกับตำรวจไซเบอร์ในการไปตัด
ที่ไปตัดที่วิ่งไปกับสะพานเลยอ่ะ
ใช่
คุณเห็นใช่ไหม
เห็นแต่ว่าทางฝั่งเมียนมาเนี่ยผมไม่ค่อยเห็นข่าวเท่าไหร่ ก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่าเพราะบางทีเขาก็ลาก ฝังใต้ดินเนาะ พูดกันตรงๆเห็นด้วยตามันลำบาก
มันมีนะที่ฝังใต้ดินแล้วมันไปข้ามแม่น้ำนะ
ข้ามแม่น้ำอันนี้มันมี อันเนี้ย
อันนี้คือเคเบิลไง
ถ้าจะแก้เนี่ย ผมเชื่อว่า True แล้วก็รวมไปถึง AIS รวมอาจจะเป็นบริษัทอื่นที่ ได้อินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาควรจะดู
ที่ได้ซับไป
มันควรจะเห็นในระบบนะ ว่าเฮ้ยอินเทอร์เน็ตระดับเทราไบต์เนี่ยนะครับจำนวนมหาศาลเนี่ยมันไปอยู่ฝั่งอื่นเนี่ยผมเชื่อว่าบริษัทเอกชนเขาน่าจะมีวิธีการดูได้
คุณกำลังบอกว่า
ทีนี้ ถ้ากลับมาที่ อีลอน มัสก์เนี่ย คือไอ้ตรงนั้นผมดูด้วยตาไม่ได้นะแต่อีลอน
คุณกำลังบอกว่ามันควรจะมีผมฟังคุณผมก็
มัสก์เนี่ย
get
ครับ
หมายถึงเวลาเราเป็นเครือข่ายมือถือที่ไหนใช้เยอะมันต้องขึ้นไง
ใช่ มันก็ควรจะขึ้น
แล้วถ้าเกิดใช้กันหนักหน่วงขนาดนี้มันก็ต้องเห็น
ถูกต้อง ดังนั้นในบริษัทเอกชนเนี่ยเขาก็ควรจะรู้
แล้วควรจะให้ความร่วมมือ
ว่าอินเทอร์เน็ตที่ไหน ถูกต้อง
ว่ามันคังตัดไม่พอหรือยังไงมันใช้กันหนักหน่วงขนาดนั้น
ใช่
แล้ว Starlink
ทีนี้ผมมา Starlink เนี่ย
อีลอน มัสก์นี่เมื่อคืนที่ทักอีลอน มัสก์
ผมทักผมไม่รู้จะใช้ว่าแท็กแล้วกันครับ
ให้แท็กไป
คือ Starlink เนี่ยหลังๆนี่มันมีการจับ Starlink ซึ่งเป็นเครื่องมือนะครับเป็นอุปกรณ์ในการรับสัญญาณผ่านดาวเทียมเนี่ยนะครับอินเทอร์เน็ต
ขึ้นแล้วก็ลง
ขึ้นลงนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยมันมีการจับอุปกรณ์พวกนี้เยอะแล้วผมก็มีข้อมูลจากภาคเอกชน ที่เขาทำเรื่องนี้เขาก็บอกชัดเจนว่า วันนี้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยใช้ Starlink แล้ว Starlink เนี่ยคุณภาพอินเทอร์เน็ตมันดีมากนะฮะ มันเร็วมาก ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันมีความจำเป็นที่ประเทศไทยจะต้องคุยกับ SpaceX เพื่อขอให้ทาง SpaceX ดูในระบบแล้วค่อยๆจัดการคือตอนนี้เรารู้ว่าลัติจูดลองติจูดของแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่ไหน มันก็น่าจะ target ได้ว่าเฮ้ยถ้ามันมาจากแหล่งตรงเนี้ย มันน่าจะตัดเน็ตได้ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะตัดเน็ต Starlink อะฮะยังไงคุณก็ต้องคุยกับ SpaceX แล้ว SpaceX เจ้าของก็คือ อีลอน มัสก์
อ๋อ
มันจึงเป็นเหตุผล
คุณคิดว่าจะทำให้ครบวงจร
ทำให้ครบวงจร
เนื่องจากว่าจะตัดไฟตัดสัญญาณสื่อสารซึ่งมันมีทั้งระบบสายสัญญาณหรือระบบเสาสัญญาณหรือระบบเคเบิล มันยังเรียกไปใช้ดาวเทียมได้
ถูกต้อง
ก็ขอให้อีลอน มัสก์ SpaceX ช่วยดูหน่อย
ช่วยด้วย ซึ่งผมไม่ได้มีอำนาจรัฐพี่ยุทธถ้าผมมีอำนาจรัฐเนี่ยผมก็คงจะไปหาทางคุยกับทาง อีลอน มัสก์แล้วแต่ผมเป็นฝ่ายค้าน แล้วเครื่องมือที่ผมมีเนี่ยในเมื่อผมก็เป็นลูกค้าของอีลอน มัสก์ผ่านการเป็นมีบัญชีอยู่ใน X เนี่ย
ผมก็ต้องบอก
ผมก็ลองดู คือผมทำเท่าที่ทำได้
ไม่ได้เล่นใหญ่เกินเหตุใช่ไหม
คือไม่ได้เล่นใหญ่คือผมจะให้ผมทำยังไงฮะคือผมก็แท็กเขา
ก็คุณไม่ใช่รัฐบาลไง
ก็ไม่ใช่รัฐบาลก็หวังว่าถ้าเกิดฟลุกพูดกันตรงๆนะครับถ้าฟลุก เขาเห็นความสำคัญ แล้วมันเกิดการแก้ปัญหาคุ้มหรือเปล่า ก็ทวิตเดียวอะ
ถ้าเกิดเขาตอบสนองมานี่
ก็คุ้ม ผมก็คิดว่ามันก็ผมเอาทุกทางทำทุกทางเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้
คุณเขียนว่ายังไงเนี่ยเอามาดูอีกทีสินะคุณบอกผมหน่อยสิตาไม่ดี แปลเป็นภาษาไทยเลย
ก็หลักๆก็คือนี่แหละฮะเราก็เจอ เราก็เจอเรื่องของ
อืม
แก๊งสแกมเมอร์อะไรต่างๆที่มีการใช้ Starlink นะครับ
อืม
แล้วความเสียหายเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยผมใช้คำว่า
อืม อืม
มากกว่า 60 billion นะครับซึ่งอ้างอิงจากข้อมูล
อืม
USIP Report 2024 ซึ่ง
อืม
สร้างความเสียหายนะครับทั่วโลกแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การค้ามนุษย์ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาร้ายแรง
ครับ อืม
ที่เราควรจะให้ความสำคัญนะครับผมเองก็พยายามที่จะ ผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยการเนี่ยแหละตัดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไฟฟ้านะครับ แต่ว่า Starlink เนี่ยก็ยังเป็นเครื่องมือที่พวกนี้นะครับใช้ในการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอยู่ ก็ขอให้ทางเขาเนี่ยช่วยดูให้หน่อย
นั่น
อืม
<laughs> นี่ปฏิบัติการเพื่อจะขอให้ตัด
คือผมก็ทำเท่าที่ทำได้พี่ยุทธคือ ผมก็เป็นสสหนึ่งคน ที่โอเคอาจจะ ได้นั่งเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเนาะ
เออ
เวลาของผมในการทำหน้าที่นี้ผมก็ไม่รู้เหลือเท่าไหร่
อืม
ผมก็ทำเท่าที่ทำได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ประชาชนที่มองเรื่องนี้ คิดแค่ว่า ผมในฐานะ คนคนหนึ่งประชาชนคนหนึ่งก็ได้ที่ใช้แพลตฟอร์ม X ของเขาเนี่ย
อืม อืม
ก็ทำเท่าที่ทำได้ ส่วนสุดท้ายจะแก้ปัญหาได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าถ้าจะให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย
อ่ะ
รัฐบาลเนี่ยควรที่จะเชิญ SpaceX มาพูดคุยเรื่องนี้ ดีกว่า
อืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าที่ผมทำอยู่